Happy birthday to you
<laughs>
Happy birthday to you
โอเคครับวันนี้ก็ต่อจากนี้จะขอเชิญเจ้าภาพที่จะ
เออช่วยเป่าด้วยนะครับ ถ้าไม่เป่าจะเอามาจุดบ้องแล้วนะครับ
<laughs>
สะ
ชาวบ้านก็ได้การศึกษากินแต่ประชาที่ไม่เพราะชื่อไร
สะ สะ
กินกบกินอึ่งกินแย้
สะ
ต่อเลยลูก
ไม่ไหวดีดี คนปุ๊บจบ
นะ
แล้วเพื่อนหนูไม่ต้องเรียกหมอเหรอ
นี่กระเป๋าเลขอะไร
โดนมึงโดน
หนึ่งหกสี่ห้าครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
อืม แล้วก็แบบว่า พอไปถึง
มีบางทีมันก็เพ ก็แค่นั้น
ก็แบบมาบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ แล้วมันมีตำรวจคนหนึ่งปากดีบอกว่ามันเป็นความผิดหนูที่ไม่รักชีวิตจนโดนแทงตายแล้วก็ปล้น หนูก็เลยของขึ้นเลย มันหนูไม่ได้โดนแทงตายแล้วปล้น
ไหนพี่จุนเหรอครับ
คือแบบเขาไม่ได้รู้รูปพรรณคดีแต่เขาปากดีไงมะ คือทำทรงกวนตีนอะ แต่มันผิดเวลาไงมะ
บังบังยังไม่จบ
คือแบบเป็นทรงแบบจะโชว์หล่อโชว์เท่โชว์เฟี้ยวเลยคือแบบ
โชคดีคนคนนี้อะไรครับ
จุน นี่ไหน
ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักเธอยังไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง
จุนจุนเนี่ยก่อนเนี่ยก่อนเนี่ยก่อน
ไอไอเชครับ
เตรียมเพลงยัง Happy Birthday อ่ะ
โอ้ได้ครับได้ครับ
โอเค เดี๋ยวจะไปไป
Happy birthday to
โอ
ร้องให้ใคร
you
เคโอเคโอเคเราให้มิโซะไงวันเกิดมิโซะ
ฟังเนี่ย
เราแบบพาสวนครับ
เอายัง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวลองเทียบเคียง นานมันก็สร้างไม่ โย เดี๋ยวจีเทียให้เธอไป
พี่จุนทำผมคู่หนูเหรอ
ใช่ครับจะคือจะปลอมตัวไว้เล่นเปิดหมวก เดี๋ยวเขารู้ ไม่แล้วไม่ให้ตังค์ ไม่ต้องแข็งแข็งอ้าว ฮันนี่ใส่หูแมวด้วยเหรอ
อืมใช่ใส่ตลอดครับ
สงสัยต้องไปเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมันจะเหมือนจันเกิน
ไม่เหมือนพี่เหมือนฮันนี่อีกคนนึง
จุน
ไม่เอา
มากกว่า
จุนจุนเดี๋ยวถ้าป้า
ไม่เหมือนใคร
ป้าตามถือเค้กปุ๊บร้องเพลงเลยนะโอเคปะไปฮันนี่ไปเร็ว
โอเคโอเคครับ
ไปเร็ว
ไปไปไป
เอ๊ะหนูขอซื้อดอกไม้ก่อนแป๊บนึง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 ครับแป๊บนึงครับ
นุ่นถืออะไรดี
พี่ถือกีตาร์เหรอครับ
กัญชาไหม
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
Happy birthday to you เลิศอยู่เลิศอยู่
ไปครับพร้อมครับไป
เอ๊ะภาษาอังกฤษ
คืออาเจลที่มีใช้ให้หมดอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอเคครับวันนี้ก็ต่อจากนี้จะขอเชิญเจ้าภาพที่จะ
เออช่วยเป่าด้วยนะครับถ้าไม่เป่าจะเอามาจุดบ้องแล้วนะครับ
อ่า
อ่าขอบคุณครับ
Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณครั
Happy birthday นะลูก
บ
สุขสันต์วันเกิดครับ
ตอบเชียร์เร็ว
ขอบคุณนะ
อธิษฐานก่อนนะคะ
หนูต้องปรับแบบฟู
ใช่ครับ
เป่าสิครับพูด
หนึ่งสอง
อื้อหือ
คอเกตต้องมา คุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ
ขอบคุณครับ
เจ้าป่าอะไรลูก
เดี๋ยวจะเป่า
ป้ามีของล้ำค่ามาให้
หนึ่งสองสามสองครับ
เมื่อวานก็วันเกิดหนูแล้วเกิดใกล้กันเลย
ว้าว
เอ้ยขอบคุณครับ
Happy birthday ลูกมีความสุขมากครับ
นะ
เป็นไปได้ก็หาผู้ชายใหม่นะลูก
หนูว่ามีของนะคะ
เฮ้ยมาพอดีเลยอะ
พี่มิโซเดี๋ยวหนูเอาของมา ให้ทีหลังนะอยู่ที่ตู้
Happy Birthday พี่มิโซะนะครับ
ก็ไม่ก็ไม่
Happy birthday นะคร
ขอบคุณครัับ
บ
รักหนูนะ
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชัร
รักเหมือนกันคร บ
ไม่ใช่งานแต่ง
เหมือนกัน ทำได้หัวใจ โอ้โห ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธอ
ขอบคุณครับจุนจ้า
นี่
<laughs> ล้างไม่อวยพรลูกเหรอ
นะ
อะไรนะครับ
กำลังจะอวยพรเนี่ย ขอให้หนูขยันขยันนะลูก
อุ้ยยากจังค่ะ
ก็รวยรวย
ขยันเหมือนป้าไม่ใช่ขยันเหมือนม้าลูก
เรียนจบไวๆนะ วันนี้เขาขายเงินขายยาไปสี่หมื่นนะคะไม่ได้ขิงนะแบบว่าไม่ติดคุกหนีตำรวจไปสองรอบไม่ติดคุกแล้วว่า
เออเออเอาสิเอาสิเอาสิ
ครับป้า
วันนี้หนูเกมไปสองทีครับ
วันนี้เรางัดร้านไปติดคุกเลย
<laughs> สู้สู้คุณป้าไม่ได้
เหมือนกัน
ขอบคุณครับฮันนี
คร่ับ
ติดคุกให้เขาขับให้ก็ได้
คุณลุง วันนี้ผมเสียไปเกือบหมื่นนะพอจะมีสัก ห้าร้อยไหม
กอดกอดฟ้าใส
พอจะมีสัก ห้าร้อยให้ขนาน
กัน
จอด
คุณลุงไหม
ครับ
จอด หนูแวะเอาของขวัญมาให้ทีหลังนะ
ได้ครับ
หมาไม่เตรียมกับหนูเลยว่าจะเซอร์ไพรส์อ่ะหนูเล่นซะตึงเชีย
กระเป๋าหนึ่งหก สี่ห้าพอจะมีไหม
มาหนึ่งคนเจอหนูไม่ทันนะลูกหนูไม่มีช่องให้หมาม้าพูดเลย
มามา พี่ โอ้หนูหนูเงียบซะบ่อยอ่ะหมาไม่เตรียมกับหนูเลยอ่ะเขียนมาบอกหนูก็ยังดี หนูก็เล่นซะตึงเลยอ่ะ
ขอโทษขอโทษก็หนูเดือดมาเห็นนั่งยายไม่
โฮโยโฮ
เอาก็หนูก็เดือดไปงั้นแหละหมา ให้มันสมกับลุคที่แต่งมา
ร้อง นี่ก็ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เพลงครับร้องเพลงเลยครับ
ฮะ
จบ
นอนดุนด้านน่ะน้อง
ไม่ครับเดี๋ยวดีดกีตาร์ให้ครับ ชาชาดาชาดาชาดาชา ชาดาดา
ชาดาชา
ชาชาดา
ชาดดาว
ชาดาชาชาดา ร้องยังไงอะดูน้องเนี่ยครับ
เอาแล้วพี่ภูเขาไปไหนอะมะ
นั่นสิ
ไม่รู้ว่าลูกที่รักลูกไปไหนคะ
นั่นน่ะสิ
ฟ้าใสร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อย
โห พี่อยากฟังเพลงอะไร
ได้หมดเลยครับอ่าที่ฟ้าใสถนัด
โห งั้นต้องเพลงที่หนูเคยร้องกับป้าให้ม้าฟังแล้วแหละ
จัดเลยลูก ไอ้จุน
ครับ
หลับปะเนี่ย
หนูได้ยินแต่เสียงในหัวครับ
โอเค
อะไรนะครับว่าว่ายังไงนะครับ ว่าว่ายังไงนะครับ อ๋อเคยจะเจอคนใจร้ายใจร้ายสุดท้ายใจก็เลยไม่อยากรักอาจเลยต้องพาใจเอาไว้
เงียบก่อน
ไม่รักใครต่อใคร
เขาจะร้องเพลงแล้ว
ใครร้องเออนี่
เอาไม่ร้อนหรอหนูกำลังเพลินเลยอะ
เดี๋ยวจะเงียบก่อน อ้าว ไม่ตะกี้ใครจะร้อง มีคนเอาลำโพงหนูไปไม่คืน ใครยืมไปนะ ดูไว้ยืมไปอ่ะหนูจะไม่ได้ว่าใคร
อยู่ที่อยู่ที่ลุงอยู่ที่ลุง
เอาดูไปจ้ะ ตัวคนเดียว ตัวคนเดียวก็แบบว่าได้อยู่นานไปก็เริ่มจะห่วงความโสดมันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรักมันอยากพักมันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะพบใคร ว่าเธอมีนาหน่อย นี่ เรื่องอะไร ที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะพบฉันจะพบมันอยากลบเรื่องในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้าเธอมีใจวิ่งหนีไปไหนกันเนาะ
ไอ้จุน
ก็วิ่งหนีไปไหนกัน แต่ว่าแปลก
หยุดร้องก่อนเดี๋ยวฟ้าใสจะร้องเพลงแล้ว
หนูวิ่งวิ่งวิ่งไปตามไหม แม่หนูร้องเชียร์แล้ว หนูไปตามพี่เขาก่อน
เอายัง
เอาเลย
จบช้าโรงโรงเรียนบ้านหนอใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัยมาเรียนอยู่ในกรุงเทพยูนิเวอร์ซิตี้ที่ทันสมัย
อ้าวอ้าว จ้ะ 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 จ้ะ
ชะ
ดาวสวยดาวเลือดดาวเด่นเขาว่าสวยทำอะไรก็เด่นเลยถูก
มาก็ดาวเด่น เออ
present ให้เป็นดาวมหาลัย
มหาลัย
เพื่อนที่คณะ เป็นไงอ่ะเพื่อนเพื่อนที่คณะ
เออ
เชิร์กเชิร์ก
พากูลบรอยสักหน่อยได้ไหม
ฉันเมื่อไม่ได้ตัวกลับมาช่วยทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ไปอยู่บ้านป่ากระโดนดาวโบดตรงๆว่ามันไม่ใช่
เชิร์ก
สะสะ
บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่
สะ
ชาวบ้านก็ได้การศึกษากินแต่ประชาที่ไม่พักชื่อไร
สะ สะ
กินกบกินอึ่งกินแย้
สะ
ต่อเลยลูก
ไม่ไหวดีดี
โอ้ย
ไปไปหมดแล้ว
เปิดเพลงดีกว่า
พี่วิโสต้องน้ำตาไหล
ไหลจริงครับ
เออ
เพราะภูมิใจในตัวน้อง
ไปเปิดเพลงที่ดีที่สุดในยุค
เอ้า
เอาอ่ะลูกไปเบ้ามา
นี้ให้หนูฟัง ขอชีวิตหนูเหล่ท่อหล่อเท่แบบนี้ไป ขอบคุณดาวสองร้อยดวงครับเจ้
ไปไหนครับ
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
เออเออ
ใครร้องได้ให้ห้าพัน
หนูอยากได้เงินนะครับ
เอาไว้ที่กูบี
ลาลาแบบแบบ
เราใช้ชีวิตด
ลาลา
องดาบาสองบาสองบาสอง ตาลนา ทำไมหนูไม่ไม่มีเวลา นี่เราได้
ใครร้องได้ให้ห้าพัน
หนูอยากได้เงินนะครับ
เอาไว้ที่กูบี
ลาลาแบบแบบ
เราใช้ชีวิตด
ลาลา
ดองดาบาสองบาสองบาสอง ตาลนา ทำไมหนูไม่ไม่มีเวลา นี่เราได้
<laughs>
ชีวิตโคตรจะเฟี้ยวเดินไปเยี่ยวสาวๆยังเลี้ยว
เฮ้เฮ้ เยอะเยอะ
เป็นธรรมดาคนมันยุ่งไม่เคยมีเวลาเมื่อตะกี้ลิซ่าโทรหาเลยบอกไปว่าดึกดึกค่อยคุย
ก็หวังว่าคงไม่ลืมกันเมื่อกี้แจ็คมาโทรมายืมตังค์เอยนาซาบอกให้มาหาเลยตอบไปว่ากูอยู่บนดวงจันทร์ก็ตังค์มันเยอะเป็นธรรมดาคนมันยุ่งไม่ค่อยมีเวลาเมื่อตะกี้ลิซ่าโทรหาเลยบอกไปว่าดึกดึกค่อยคุยก็หวังว่าคงไม่ลืมกันเมื่อกี้แจ็คมาโทรมายืมตังค์เอยนาซาบอกให้มาหาเลยตอบไปว่ากูอยู่บนดวงจันทร์
จน เลขอะไร
ครับดูหนึ่งห้าหนึ่งแปดครับ
อย่าลืมอย่าลืม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไอ้จน
ครับ
ทำไรอ่ะ
ที่รักจะสอนหลานเลย
<laughs> อายุสอนมา
ไอ้ชุนคนเยอะแยะ
เฮ้ยเขายืนเล่นอาร์ โอ วี หรือเปล่า
<laughs>
ดูตรงนู้นน่ะ เขายืนเล่น อาร์ โอ วี หรือเปล่า
พ่อลูก
วงแตกเลยวงแตกเลยไม่น่าทักเลย